ค่อยๆตะไบแต่งไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้ประมาณ การวัดว่าดูว่า ยังไงถึงได้เราใช้บล็อก ตัวผู้นะครับบล็อกตัวผู้ของเราวัดดู ว่า ให้ ฐานพระ เลยบล็อกตัวผู้ออกมานิดนึงนะครับ นี่ประมาณนี้ เลยออกมาประมาณ ครึ่งมิลถึง1 มิลนะครับ เวลาเรากดฝาเนี่ย ฝามันจะโป่งออกมาหน่อยครับ มันจะช่วยกดให้พระเราอยู่ นี่ครับวัด วิธีวัดดูนี้นะครับ นี่ตะไบแต่งจนกว่า ฐานพระจะได้ประมาณนี้นะครับ วัดดูจากบล็อกตัวผู้ของเรานะครับ ดูให้มันกึ่งกลาง ให้ได้กึ่งกลางนี้นะครับ กำลังสวยนะครับ นี่นะครับวัดดูอย่างนี้นะครับ ส่วนบล็อก คือบล็อกผมมันบาง2 มิลนะครับ เราก็ลองให้มัน หาเศษอะคริลิก2 มิลมาลองนะครับ มันก็จะได้บล็อก สูง4 มิล หนา4 มิล โดยที่เราไม่ต้องไปทำบล็อกใหม่นะครับ เพราะพระบางองค์มัน พระบางองค์มันแคบนะครับเราก็ใช้บล็อกเล็กๆบางองค์อย่าง รูปหล่อนี้ก็จะหนานะครับเราก็ใช้บล็อกตัวเดียวกันได้นะครับ แล้วเราก็ ตัดแต่งออกนะครับ ให้ง่ายต่อการทำงาน แล้วก็กดฝามา2 อันนะครับ <coughs> กดฝามา2 อันนะครับฝาหน้าหลัง นี่นะครับ ให้ ฐานด้านล่าง ติดกับฝาอย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้ กันให้พระงุ้มหน้า คว่ำหน้าเวลาเราประกบนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อก พระไม่ให้พระขยับนะครับ จัดเรียงให้ตรง ดูให้ตรงนะครับ นี่นะครับ ตัวฝาตัวนี้จะเป็นตัวล็อก ไม่ให้พระหน้างุ้มมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับ เนี่ย ประกบ <coughs> นี่นะครับจะพอดีครับเราถ้าเราคำนวณ ตอนเรา ตะไบแต่งแขนดี มันก็จะพอดีนะครับ มันจะไม่ถึงนิดหน่อยนึงนะครับ เพราะว่า ตอนเราวัด บล็อกจะต่ำกว่าฐานพระนิดนึง เวลาเรากดมาฝาก็จะไม่ถึงนิดหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ ใช้ตัวหนีบอ่อนๆนะครับหนีบไว้ ตัวหนีบอ่อนๆหนีบไว้อย่างนี้ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับลนตรงฐานตรงนี้นะครับ ลนตรงฐานให้อะคริลิก พออะคริลิกอุ่นๆแล้วมันจะยุบติดเข้าไป ให้ฝากับแกนติดกันนะครับ นิดเดียวจะไม่เสียทรงนะครับ ลนนิดเดียว พอลนแล้วเราก็เอาตัวหนีบหนีบไว้เลยนะครับ พอเราหนีบแล้วอะคริลิกก็จะติดกัน และจะไม่เสียทรงนะครับ ฝาจะไม่เสียทรง เพราะว่านิดเดียวไม่ ต้องคำนวณอย่าให้อ้าเยอะนะครับ ให้อ้านิดเดียวประมาณครึ่งมิล พอเราลนเอาไฟอ่อนๆลนแล้ว ฝาจะไม่เสียทรงนะครับ จะอยู่ทรงเดิม เนี่ยครับ แค่นี้พอเราเดินน้ำยาพระก็จะไม่หลุดแล้วนะครับ พระจะไม่มีโอกาสหลุดไปข้างหลังได้ เพราะเราตะไบเอียง ไม่ให้พระหลุดมาทางหลังได้นะครับ หลักๆคือคำนวณ ตอนเราตะไบแต่งเข้าแกนนะครับ ให้ฐานพระ สูงออกมาจากบล็อกนิดนึงประมาณครึ่งมิล ถึง1 มิลครึ่งมิลกำลังดีนะครับ จะไม่เสียทรง เวลาเราเอาไฟอ่อนๆลน ตรงนี้ มันจะลนแค่ตรงนี้นะครับ จะไม่ ไอฝาจะไม่โดนหน้า จะไม่โดนพระนะครับ จะโดนแค่สัน เพื่อล็อกไว้ไม่ให้พระขยับ นะครับ จะโดนแค่ฝาจะโดนแค่บริเวณสันตรงนี้นะครับ ไม่โดนตรงนี้นะครับ เพราะฝาเราจะโค้ง สันตัวนี้จะเป็นตัวบังคับ ไม่ให้พระขยับ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำใสครับเทน้ำยานะครับ